วิธีทาน Nrf2 นะคะ ทานยังไงเราแบ่งประเภทก่อน วันนี้เราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนปกติที่อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วย ไม่ได้กินยา กับอีกแบบหนึ่งเราเป็นคนที่กินยากดอาการ เป็นคนที่มีโรคประจำตัว วิธีกินจะกินคนละแบบ แบบแรกสำหรับคนปกติทั่วไปแล้วต้องการที่จะ activate ตัวนี้เป็นตัว activate ยีนของเราให้เป็นยีนฉลาด ยีนมีประสิทธิภาพ ให้จัดการเชื้อโรค ให้เราย้อนวัย ให้เรายืดหางเทโลเมียร์ ให้เราปราศจากโรค วิธีกินสำหรับคนที่แข็งแรงดีปกติ แล้วอยากจะแบบไม่ป่วย อยากจะอายุยืนยาวแข็งแรงเงี้ยเนาะ เริ่มแรกทานวันละ1แคปซูลได้เลยทุกคน หลังอาหาร1แคปซูล แล้วพอต่อไปก็เพิ่มเป็น2แคปซูลได้1แคปซูลแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรก็เพิ่มเป็น2แคปซูลได้ และเพิ่มได้อาทิตย์ต่อไปก็ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งกิน1แคปซูล อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่ม2แคปซูล อีกอาทิตย์หนึ่งเป็น3แคปซูล แบ่งทานได้นะคะ เช้ากลางวันเย็นอย่างละ1 1 1 แล้วพอไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็เพิ่มเป็นเขาเรียก high dose คำว่า high dose เนี่ยเพิ่มได้ถึง6แคปซูล เช้า2 กลางวัน2 เย็น2 หลังอาหารได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าดันลืมกินล่ะ กินได้ตลอดเวลานะคะ สมมุติลืมกินตอนคืนก่อนนอนก็กินได้เลย หรือว่าลืมตอนไหนกินตอนท้องว่างได้เลย ไม่ได้เป็นอันตราย กินเพื่อจะกระตุ้นและ activate ยีนในกลุ่ม detox ในการจัดการพิษหยุดพิษ ไม่ให้พิษเนี่ยเกิดการก่อตัวจนเป็นสนิมแล้วมาทำปัญหากับ DNA เนาะ อันนี้สามารถกินได้แบบ high dose เลย ทีนี้ประเภทบุคคลที่มีความบกพร่องในร่างกาย เป็นโรคอยู่ผ่านการกินยามาเยอะ หรือตอนนี้กินยากดภูมิอยู่ ประเภทนี้เป็นประเภทที่จะเกิด side effect วิธีการกินนะคะ กิน1แคปซูลเนี่ยต้องประเมินร่างกายว่า1แคปซูลสำหรับตัวเองเนี่ยพอกินแล้วเกิดอะไรขึ้น พอเกิดอะไรขึ้นตัว NRF2 ตัวเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับหมอพยาบาลทหารตำรวจอยู่ในตัวคนคนเดียวกันนะคะ พอเรากินเข้าไป1แคปซูลแล้วบังเอิญร่างกายของเราเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยสารพิษถูกกดอาการเอาไว้เยอะ หมอไปตรวจเจอว่ามีสิ่งหนึ่งผิดปกติอยู่ต้องรีบเอาออกมาจัดการ พอรีบเอาออกมาจากจัดการคนที่บกพร่องเนี่ยมันจะเกิดปัญหาการปวดบวมแดงเจ็บอักเสบเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อเยื่อในเซลล์เนาะมันเขาเรียกว่ามันอักเสบอยู่อะ อุปมาเหมือนไม่ต้องอุปมาหรอกพวกนี้จะมีผนังหลอดเลือดที่บางอะค่ะเพราะว่าคนกินยามาเยอะๆเนาะกดอาการเพราะผนังหลอดเลือดบางมันจะรับรู้ความรู้สึกได้เร็วมันก็จะปวดบวมแดงแล้ว เวลานอกจากปวดบวมแดงแล้วมีผื่นออกมาเนี่ย มันสะท้อนว่าโอ้โหพิษในร่างกายเนี่ยมันเยอะมาก แล้วเวลาเกิดพิษแบบนี้เยอะเราพอเรากินไปบางคนไม่เข้าใจก็จะตกใจ แต่จริงๆอ่ะต้องซ้ำเข้าไปอีกเพราะพยาบาลทหารตำรวจที่มากเพียงพอ จะไปเอาพิษออกแล้วช่วยกันจัดเก็บจัดแจงซับพิษค่ะ เพราะฉะนั้นเวลากินแล้วเกิดอาการเนี้ยให้ทานซ้ำเข้าไปได้อีกแล้วก็สามารถทานได้แบบไฮโดสเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่มีหลายคนที่พอทานไปแล้วก็รู้สึกกลัวเนาะพอเม็ดเดียวแล้วมันเป็นผื่นก็จะหยุดกินแล้วเพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจระบบของการที่พิษมันออกมาซึ่งเนเนี่ยให้ลูกชายเนกินนะ เขามีผื่นทั้งตัวเลยค่ะแต่ถ้าเป็นแม่คนอื่นก็คงจะตกใจพาไปหาหมอแต่เนไม่ได้พาไปแล้วเพราะว่า เนพาลูกไปหาหมอใช้ยาปฏิชีวนะมาเยอะเนาะยาพ่นยาหอบหืด ยาแก้แพ้อะไรเงี้ย ตอนนี้เนก็เลยเลิกให้ลูกใช้ยาแล้วก็มาใช้สารสกัดแล้วพอเขากินผื่นขึ้นเนก็รู้สึกดีใจมากเลยที่พิษมันถูกขับออกมาแล้วเนก็ให้เขาทานไฮโดสแล้วจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันสามารถทานได้มากกว่าไฮโดสมันขึ้นอยู่กับ ความเสียหายในร่างกายว่าจะต้องการตัวช่วยมากน้อยแค่ไหนถ้าต้องการตัวช่วยเยอะบางทีเนก็ทานมากกว่า6แคปซูลบางวันในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าฉุกเฉินเนาะ ก็จะเพิ่มมากกว่านี้นะคะแล้วพอหลังจากทุกอย่างมันสถานการณ์ เข้าที่แล้วอ่ะก็จะลดจาก10มาเหลือ8มาเหลือ6ตอนนี้ก็ยืนพื้นอยู่ที่6แคปซูลลูกชายเนะแล้วก็ตัวเนะ ซึ่งเนะจะบอกให้นะคะการทานสารสกัดเป็นกอบเป็นกำตอนที่ยังสุขภาพดีอยู่ตอนนี้โชคดีทุกคนอย่าไปรอกินตอนที่ป่วย เพราะเวลาตอนที่ป่วยแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าระบบล่มเนาะ มันทำอะไรลำบากกว่าตอนที่กำลังร่างกาย ยังช่วยเหลือได้อยู่นะคะ แล้วสารสกัดเนี่ยมันคือสิ่งที่ลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนี่คือมรดกทุกคนมรดกของเนะนะที่จะให้ลูกเนะเนาะคือการมีสุขภาพที่ดีสูงสุด วันนี้ถ้าเรารวยสุขภาพเราคือคนที่มั่นคงที่สุด ถ้าสุขภาพเราเสียแล้วเราจะเป็นคนที่ ไร้ซึ่งความมั่นคงอะทุกคนแล้วยิ่งเราไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพแล้วไปรอป่วยรอให้คนอื่นจัดการเนาะอันนั้นคือขาดอำนาจแล้วค่ะ แต่ถ้าวันนี้เรายังมีอำนาจที่จะลงทุนสุขภาพมีอำนาจที่จะซื้อสุขภาพได้ คือเนะใช้อำนาจนั้นนะและเนะสุขภาพดีลูกชายสุขภาพดีคุณอาสุขภาพดี แม่เนะสุขภาพดีอันนี้คือมรดกของขวัญที่ดีที่สุด นะคะทุกคน ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวสอบถามได้ที่เบอร์ที่เนะได้แจ้งไว้ได้เลยนะคะ